เราก็จะใกล้จบแล้วนะฮะเรื่องตอนนี้ ทอมมี่ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแข่งแย่งชิงดีกันทั้งในสนามรักสนามกีฬานะแต่พระเอกตอนนี้เป็น real warrior แล้วจิตใจสูงส่งแล้วแสดงท่ายิมนาสติกท่ายากๆได้แล้ว ทอมมี่ก็สงสัยดีฮะ เฮ้ยช่วยบอกความลับให้หน่อยได้ไหมนิดหนึ่งก็ยังดีนะ แดนมันก็บอกว่ามันก็ไม่มีความลับหรือมีอะไรมหัศจรรย์เลยหรอก เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความคิดอ่ะ ผมอธิบายให้พวกเราฟังง่ายๆเกี่ยวกับความคิดเนาะ สมมุติว่า คุณต้องการเหรียญทองอย่างมากๆสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณคือ expectation มันจะสูงขึ้น พอคุณคาดหวังสูงขึ้น ไอ้บ้านหนึ่งหรือความคิดเนี่ยมันจะไปกดดันฐานบ้านสองในบ้านสามให้เครียดคุณเกร็งทั้งตัวเลยครับ นั้นเวลาที่เรา พัตต์กอล์ฟหรือตีกอล์ฟเนี่ย โอ้โหยิ่งแต้มเนี้ยเป็นตัว ตัดสินแพ้ชนะกันนะคุณเครียดเนี่ยเขาเรียกว่าพัตต์ขาสั่นเนี่ยระยะ 2-3 หลาเนี่ยพัตต์ลงไม่ลงลงก็ชนะไม่ลงก็แพ้เลยตรงเนี้ย thinking มันคิดเนี่ยคิดวนเป็นขยะเลยนะผลคือที่ฝึกมาทั้งใจทั้งกายพังไปด้วยรับรองคุณแพ้ คนที่เล่นกีฬาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะมองแค่โอเครู้ละหลุมอยู่ตรงนี้ แล้วเขากลับมาทำใจสบายๆเขาอาจจะบ่นกับตัวเอง ถ้าเราสังเกตคริสเตียโนโรนัลโด ก่อนที่จะยิงลูก side โค้งสำคัญสำคัญลูกอะไรดีๆเนี่ยนะนักกีฬาหลายคนเนี่ยถ้าเราสังเกตนะ เขาจะพูดอะไรกับตัวเอง นั่นคือเขาให้ ฐานคิดที่หนึ่งลงไปสั่งคิดสองกับคิดสามเขาจะพูดว่าฉันเป็นนักพัตต์ที่เก่งที่สุดในโลกลูกนี้ต้องลงฉันยิงได้สวยงามฉันเก่งฉันยิงดีฉันทำได้ฉันดีเพื่อดีดความคิดขยะออกไปทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณใส่ positive จิตวิทยาคำพูดเชิงบวกลงไปฉันทำได้มี visionary ด้วยนะมี vision เลยเห็นภาพลูกลงหลุมปังเห็นภาพลูกประตูฉันฝึกมาเป็นหมื่นครั้งพันครั้งมันต้องทำได้ทำได้ไม่มีความกังขาในตัวเองจิตพร้อมร่างกายมันทำงานให้ฮะเพราะฉะนั้นพูดดีๆกับตัวเองโยนขยะไอ้คำว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้มันยากอ่ะเอาออกไปฝึกไปสะสมไปทำดีคิดดีทำดีคิดดีคิดดีก็คือคิดบวกกับ positive อ่ะ ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สอนได้ดีนะ ลองเอาไปฝึกดูในทุกเรื่องนะเริ่มต้นจากคิดดีครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะใจดีใจดีก็ทำดี สำเร็จแน่นอนครับ